โอ้โห
โอ้โห
เข้าชนเลย
ทิ้งอาวุธหมดเลย
นี่ ท่านพ่อทัพแม่ทัพเนี่ยวันนี้อยากจะถามว่าวันนี้พ่อทัพจะมาฟันหรือจะมาแทงจ๊ะ เขินว่ะ
แม่เว้ย
เดี๋ยวพ่อเอาไง
ถ้าอย่างนี้ตัดสินใจลำบากเหลือเกิน ขอทั้งฟันทั้งแทงเลยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยดูดิคูณสองนี่หัวเชื้อเพลิงเลยนะ
กระดกวัน มานี่เลย
พี่นาง
เล่นจะนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลย
ทำอะไรเนี่ย
มานี่สิยุ่งไปหมดแล้ว
ไม่อ่ะ
ช้าก่อน
ผู้ชายไม่เคย
เราเองที่นามว่าขวัญชนก เป็นจอมกษัตริย์แห่งแผ่นดินสาวัตถี ท่านคือแม่ทัพแห่งเมืองขแมร เราอยากจะรู้นะ ที่ท่านยกกองทัพมาในครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกัน
จุดประสงค์ของเราเพื่อต้องการผืนแผ่นดินสาวัตถี สร้างเรือนหอแต่งงานให้กับราชบุตรของเราเอง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้ว แม่นาง ถ้าหากเป็นกษัตริย์ปกครองพื้นแผ่นดินนี้อยู่
ทำไม
วางอาวุธแต่โดยดีดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ
ใช่
ท่านจะพูดง่ายเกินไปหรือเปล่า หากว่าท่านนั้นคิดจะมีความสุข บนความทุกข์ของคนอื่นแล้วก็ ถ้าหากว่าต้องการเป็นดินสาวัตถี
เรื่องนี้
ก็ต้องข้ามศพเราไปก่อน
โอ้โหเสด็จพ่อ
ลองดูด้วยนะคะ
นางไม่ยอม
ใจกล้าไม่เบาเหมือนกัน
พระพี่นางมาต่อยเลยพี่คะ
เราในตัวดีเลย
นี่ต่อย
เรากษัตริย์นักองค์ทศเห็นสาวทั้งหมดที่ม
ไม่ชอบไม่ชอบเกลียดเกลียด
ไม่เคยเห็นหรือไงฮะ
า เรามาพบเพื่อรบรา ไม่ได้จะมามักง่าย
เราคือนักวงสวรรค์
คนนี้ล่ำ
นั้นไม่ต้องการเข้ารบ
ชอบคนไหน
ผู้หญิงเอาทัพมาสมคบ
นี่นะเจ้าบ่าว
กลัวจะเป็นศพง่ายๆ
จะดูถูกกันมาก
มองเห็นทัพใหญ่แต่ทำไมเป็นหญิงเธอช่างสวยจริงเธอจ๋า อยากจะเข้าใกล้แต่ใจไม่กล้าสวยจริงหนักหนาไม่นาย พระองค์ท่าน
มาเจอไม่สาวสวยสม เมตตากลมกลมงามคำ
สวยไหมอะ
มีอะไร
ที่อยากจะกอดเสียให้ช้ำพูดแบบคำคำแก้มใส
เขาบอกสตรีนั้นคงมีบ่อที่เอาไว้ล่อใจชาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะปากมากเกินไปแล้ว
พระองค์ท่าน
ระวังตัวด้วยไหมคะ
สวยไหมอะ
รูปร่างกำยำ น่าฟัดที่สุดเลย
เรานี้เป็นสตรี จะมาปิดบัญชี คนชั่ว ท่านพูดมากทำปากมัว ระวังหัว จะหาย ระวังจะต้อง อางยาถ้าคืนปากว่า มือไว
เสียงลองตัวด้วย
ระวังตัวให้ดีเถอะ
เราเป็นน้องสาวหน้าสวยแต่โรยไว้ด้วยยาพิษ
หล่อมากเลยนะคุณเป็น หล่ออะไรกันนะ
ยาพิษอย่างนั้นเหรอโอ้โหขอชิมสักคำ
ระวังตัว
นี่
โอ้โห
อย่าคนนั้นน่ะปล่อยผ่านไปคนนี้แหละเน็ตกับเต็กมันต้องเจอกันมันถึงจะพิจารณากันได้
พี่นางกนกวัน พูดอะไร
ขอบคุณท่านไปค่ะโอ้โห
พระองค์ท่าน
ขอให้เด็กเขามีอนาคตดีๆ
จะฆ่าผู้ชายให้ตายสนิท ให้รู้ว่าผิด เราร้าย ไอ้พวกผู้ชาย น้ำลายหก ระวังจะตกบ่อตาย
ระวังตัวให้ดีนะ
เพคะพระพี่นาง
ลูกพ่อ
ระวังตัวด้วยเลยนะพี่นาง
เบาไม้เบามือกับผู้หญิงหน่อยนะลูก
พี่นางมานี่เร็ว
ลองตัวด้วยพี่เอา
อย่าตัวได้เลยได้ ไปสิเก่งแล้วไปสู้เลย
พระราชโอรสระวังตัวด้วยพี่ค่ะ
ไปเลย พระพี่นางระวังตัวเลยไหมคะ
ชมบทบาทจากน้องน้ำเพชรนายเอกผู้นำทีมงานพร้อมด้วย
จะสู้อะไรได้ผู้ชายนะ
พระองค์ท่าน
ดาวร้ายน้องแพทนะครับ
พระราชโอรสจะไหวไหมพี่ค่ะ
อย่าลืมว่าพี่น้อง 7-8 ตุลา59 นี้
พระองค์ท่าน
ครับตรงสี่แยกยางระหงนะครับ
เข้ามา